มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเข้มข่าวใหญ่คืนนี้อยู่กับดิฉันน้องธัญรัตน์ถามมอยนะคะคุณผู้ชมคะกรณีของคอนโดมิเนียมหรูแอชตันอโศกซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หกพัน ล้านบาทเนี่ยต้องตามกันยาวๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคบางกลุ่มหรือว่าลูกบ้านที่หลายคนบอกว่าเป็นปัญหาคนรวยแต่ว่าวันนี้เราไปคุยกับลูกบ้านพวกเขาบอกว่าที่ต้องเลือกซื้อคอนโดใจกลางเมืองเพื่อที่จะซื้อความสะดวกให้กับตัวเองบางคนเนี่ยใช้เงินก้อนสุดท้ายในการผ่อนคอนโดแต่ว่าตอนนี้กลับถูกเพิกถอนใบอนุญาตขณะเดียวกันเรื่องนี้จะเป็นบรรทัดฐานนะคะในอีกหลายๆคอนโดทั้งเรื่องของการยื่นขออนุญาตรวมถึงการเยียวยาผู้บริโภคค่ะและประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าในเมื่อคอนโดแอชตันอโศกเนี่ยดูเหมือนว่าจะผิดกฎหมายทำผิดเรื่องของการใช้ทางเข้าออกที่ไปใช้ที่ของรฟม.ซึ่งเวนคืนมาจากประชาชนแล้วทำไมกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ซึ่งต้องดูแลเนี่ยถึงออกใบอนุญาตให้วันนี้ผู้ว่าชัชชาติตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะมีการชี้แจงรายละเอียดบอกว่าจริงๆแล้วกทมเนี่ยมีการตรวจสอบไปพบความผิดปกติแล้วค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นการ ให้ข้อ
โดยได้มีการพิจารณาตามกฎกระทรวงซึ่งในช่วงการยื่นแจ้งก่อสร้างโครงการ
แจงว่ามีรายละเอียดเยอะ
กทมเนี่ยได้แจ้งข้อทักท้วงเรื่องแบบแปลนแล้วก็ที่ดินรฟมไปแล้วสามครั้งนะคะระหว่างปี
ก็ ส่วนตัวสไลด์
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนกระทั่งมีการออกใบรับรองก่อสร้างลงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้ต้องฟังให้ดีๆ กทมเขาบอกว่าใบรับรองที่เขาออกเนี่ยมันมีเงื่อนไขระบุค่ะว่าเรื่องที่ดินที่ตั้งโครงการซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองกลางหากศาลมีคำสั่งพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดแล้วผลการพิพากษาทำให้อาคารของโครงการเนี่ยขัดต่อกฎหมายผู้ได้รับใบรับรองก็คือบริษัทอนันดาต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นฟังเสียงผู้ว่าชัชชาติค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้หรอกว่าการตัดสินออกมาแนวไหนเพราะว่ามันเป็นมีความละเอียดแล้วก็เราก็ไม่รู้คำพิพากษา นั้นตอนที่เขามายื่นให้เราเรื่องขอเรื่องก่อสร้างอาคารเนี่ย ถ้ากทมตอนนั้นเองถ้าไม่อนุญาตก็อาจจะมีความผิดเหมือนกันเพราะเราไม่รู้คือตามมันก็คือเขาก็ยื่นมาตามเอกสารมีเอกสารรับรองจากรฟมมาว่าให้ทำเป็นทางเข้าออกได้มันก็มีทั้งสองทางของผู้ปฏิบัติงานณเวลานั้นนะซึ่งก็เป็นเจ้าที่กทมในสมัยตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดนะเขาก็คงได้พิจารณารายละเอียดต่างๆแล้วเราถึงมีเงื่อนไข ประกอบการรับแจ้งรับทราบแบบไปเรื่องทางเข้าออกอยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าก็อย่างที่บอกว่ากฎหมายมันก็ชัดเจนแหละว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บตรงนี้ถ้าเขามีทางแก้ไขได้ก็ต้องให้โอกาสเขาแก้ไขก่อนตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ก็ให้เวลาอย่างน้อย สามสิบ วัน
กทมเองก็ยังต้องรอแนวทางจากบริษัทอนันดานะคะขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานิติบุคคลคอนโดมิเนียมแอชตันอโศกพร้อมทนายความแล้วก็กลุ่มลูกบ้านตอนนี้คอนโดแอชตันเนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะนิติบุคคลไม่ใช่ของบริษัทอนันดาแล้วหลายคนซื้อบ้านจัดสรรซื้อคอนโดช่วงแรกก็จะใช้นิติบุคคลของบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาเป็นผู้ขายคอนโดใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการส่งต่อให้กลุ่มลูกบ้านเนี่ยดูแลกันเองแล้วก็มีการรวมตัวกันในฐานะผู้เสียหายวันนี้มีการแถลงข่าวเรียกร้องนะคะบอกว่าให้บริษัทอนันดาเนี่ยออกมารับผิดชอบแล้วก็แสดงความจริงใจโดยพวกเขาบอกว่ายืนยันว่าแถลงการล่าสุดของบริษัทอนันดาที่บอกว่ามีการแจ้งเรื่องคดีความกับลูกบ้านตามลำดับเนี่ยไม่จริงเป็นหนังคนละม้วนเลยเพราะว่าลูกบ้านส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อตัดสินใจรับโอนโดยที่ไม่รู้ว่ามีคดีความร้ายแรงรู้เพียงแค่บางส่วนกันเท่านั้นค่ะขณะเดียวกันหลังจากนี้นะคะมีแนวทางว่าอาจจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายกับบริษัทอนันดาเป็นเงินรวมกว่า ห้าพัน ล้านบาทในฐานะนะคะที่ทอดทิ้งผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกบ้านค่ะวันนี้เราย้อนกลับไปดิฉันไปคุยกับหนึ่งในลูกบ้านซึ่งออกมาเรียกร้องโดยตลอดเธอก็บอกนะคะว่าเธอเนี่ยซื้อตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเป็นคนที่เข้าไปซื้อเข้าไปดูโครงการตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะมองว่าเป็นบริษัทใหญ่โตบริษัทที่มีชื่อเสียงเธอก็บอกว่าห้องเธอเนี่ยสามสิบกว่าตารางวาเท่านั้นถ้าเป็นคอนโดมิเนียมทั่วไปก็เป็นคอนโดมิเนียมที่มีเพียงแค่หนึ่งห้องนอนค่ะคุณผู้ชมแต่ด้วยสถานที่มันอยู่ใจกลางเมืองประหยัดค่ารถในอนาคตก็อาจจะทำรายได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราครอบครองก็ตัดสินใจซื้อไม่ใช่คนรวยอะไรเพื่อนบ้านเนี่ยมีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเธอบอกว่าพอมาเจอแบบนี้เพื่อนบ้านกลายเป็นว่าต้องสามัคคีกันเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเหมือนจะลอยแพพวกเธอค่ะเธอบอกว่าตั้งแต่ที่ตัดสินใจซื้อพยายามที่จะติดตามมาตลอดแต่ว่าไม่เคยรู้เลยนะคะว่าแอชตันเนี่ยมีคดีความกับชาวบ้านในซอยสุขุมวิทสิบเก้าจนกระทั่งถูกฟ้องร้องเรื่องทางเข้าออกว่าทำผิดกฎหมายเธอบอกว่ามารู้วันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกสิบ ตอนนั้นจริงๆจะต้องได้รับโอนแล้วแต่ปรากฏว่าคอนโดบอกว่าโอนไม่ได้เพราะว่าติดเอกสารจากกรุงเทพหลังจากนั้นก็เริ่มผุดขึ้นมาแล้วปัญหาแต่ว่าคอนโดยังบอกอีกว่าช่วงแรกๆปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคดีความร้ายแรงอะไรเป็นแค่การร้องเรียนเธอก็บอกเอ๊ะการสร้างคอนโดถูกชาวบ้านร้องเรียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจนกระทั่งมีคำสั่งจากศาลปกครองกลางเมื่อสองปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกที่ลูกบ้านแอชตันอโศกเนี่ยโอ้โหตกใจกันเลยอยู่ๆคอนโดถูกเพิกถอนใบอนุญาตจะต้องศูนย์หรือเปล่าจะถูกทุบหรือเปล่าไอ้โฉนดที่ถืออยู่เนี่ยจะทำยังไงต่อ หลังจากนั้นพวกเขาตัดสินใจการเรียกร้องสามข้อเดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูมีการยื่นไปที่แอชตันอโศกนะคะว่าขอบันทึกข้อตกลงเอาไว้โดยที่ยังไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขออะไรที่เป็นค่าเสียหายเลยแต่ว่าขอไว้เพียงสามข้อเพื่อเป็นความมั่นใจหนึ่งคือขอให้บริษัทชดใช้เยียวยาหากต้องรื้อถอนโครงการทุกคนบอกว่าไม่มีใครอยากย้ายออกแต่ถ้ามันต้องรื้อถอนเนี่ยก็ควรจะได้การชดใช้สองขอให้ลูกบ้านได้สิทธิ์ย้ายหรือว่าเปลี่ยนไปยังคอนโดอื่นของแอชตันหรือว่าของอนันดาเหมือนกันถ้าต้องมีการรื้อถอนหรือว่าหมดสิทธิ์ในการที่จะใช้อาคารแห่งนี้ค่ะและสามขอให้ช่วยเหลือลูกบ้านทางด้านคดีความไปฟังกันว่าไอ้ข้อเสนอที่ยื่นไปกับบริษัทเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ขอเขามาตลอดสองปีเขาไม่เคยเซ็นให้ไม่เคยแม้แต่ตอบรับ
เหตุผลว่ายังไงบ้าง
ไม่มีเหตุผล
อ่า กลายเป็นลูกบ้านก็
เวลาเราไปหน่วยงานต่างๆเราเราเข้าขอพบหน่วยงานต่างๆนะคะเขาก็จะส่งตัวแทนมาแล้วก็จะบอกว่าขอเข้าที่ประชุมก่อน
ค่ะ อา อืม
แล้วก็เงียบหายไปวันที่ศาลปกครองกลางตัดสิน
อาเพิ่งรู้เลย
ลูกบ้านทุกคนรู้รายละเอียดวันนั้นพร้อมกัน
อ๋อ
เราอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเราขอรายละเอียดคดีเขาด้วยซ้ำ
อา
ขอดูคดีหน่อย เขาไม่ได้เล่าเรื่องปัญหาการก่อสร้างเขาบอกมีปัญหากับเพื่อน ลูกบ้านรอบๆถูกร้องเรียน
อา อืม ซึ่งเราก็เข้าใจว่าอาจจะเกิดขึ้นได้
ก็ทั่วไปคอนโดก็เกิดขึ้น
อืมค่ะ
แต่เราไม่ได้มโนไปเองนะเราถามเขาเขาบอกกับเพื่อนบ้านรอบๆฟ้อง
อา ค่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าฟ้องหน่วยงานรัฐ
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าฟ้องเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้าง
อืมอย่างที่เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะคะจุดเริ่มต้นของคดีแอชตันอโศกเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่องของลูกบ้านกับคอนโดแต่มันเกิดปัญหาระหว่างการก่อสร้างค่ะตอนนั้นนะคะชาวบ้านในซอยสุขุมวิท
เราไม่ได้
สิบเก้าทับสอง เขาไปร้องเรียนเขตแล้วบอกว่าระหว่างการก่อสร้างมันมีหินดินทรายตกใส่หลังคาบ้านเขาแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการเยียวยาทางคอนโดก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขาเขาจึงไปร้องคุณศรีสุวรรณปรากฏว่ามีการตรวจสอบไปพบว่าคอนโดแห่งนี้ใช้ทางเข้าออกผิดก็คือไปใช้ที่เวนคืนของรฟม.ทีนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยคนที่ต้องกลายเป็นตัวประกันก็คือลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วเราก็ถามว่าระหว่างลูกบ้านคอนโดกับชาวบ้านในซอยเนี่ยที่หลายคนมองว่าเดี๋ยวตอนนี้อาจจะต้องมีการไปขอซื้อหรือเปล่าแต่ว่าชาวบ้านในซอยบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเขาไม่อยากขายลูกบ้านกับชาวบ้านมีปัญหากันไหมทั้งสองฝ่ายไม่มีปัญหากันเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้พวกเขาบอกว่าเหมือนตกอยู่ในหัวอกเดียวกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าสยามสมาคมเขาไปร้องเรียนเขาก็ไม่ได้รับการเหลียวแลลูกบ้านบอกว่าเหมือนกันเลยตอนนี้ไม่ได้รับการเหลียวแลและนี่เป็นเอกสารล่าสุดที่ทางวันนี้นะคะทางอนันดาเนี่ยได้การได้มีการแจ้งให้ลูกบ้านโดยก็ไล่เรียงต่างๆว่าหลังจากนี้แนวทางที่เป็นไปได้จะมีอะไรบ้างก็ตามที่หลายคนวิเคราะห์กันไปค่ะแต่ว่าข้อความส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มลูกบ้านเขาไม่สบายใจแล้วก็ออกมาร้องเรียนกับเรา มันเขียนสั้นๆเอาไว้บอกว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการแจ้งเรื่องของคดีที่อยู่ในศาลปกครอง ให้ลูกบ้านนับแต่ลูกค้าเนี่ยได้ซื้อขายห้องชุดเป็นลำดับพร้อมกับแจ้งสถานะของคดีให้กับลูกบ้านรับทราบด้วยแต่ว่าในอีกมุมพวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่เคยรับทราบข้อมูลที่แท้จริงของคดีเหล่านี้ค่ะ
จดหมายเมื่อเช้าที่เขาออกมาคือเขาออกมาว่า ตลอดเวลาเขาแจ้งลูกบ้านตลอด ว่ามีคดี เมื่อเช้านะ แสดงว่าเขาเปิดไพ่ออกมาแล้วค่ะว่าที่เขาจะสู้ต่อไปอ่ะ เขาต้องการเปิดไพ่สู้กับลูกบ้าน
คือคุณต้องรับสภาพนะ อ่า
คุณต้องรับความเสี่ยงเอาเองเพราะว่าคุณเลือกที่จะเสี่ยงภัยกับเขาเอง สิ่งที่เขาไม่เซ็นเพราะอะไรคุณน้องเพราะเขาว่าตั้งใจจะปัดความรับผิดชอบ
อืม
แสดงว่าแผนการเขาตั้งแต่ครั้งแรกเขาไม่เคยมีความจริงใจกับเราเลย
อืม
เขาบอกเราด้วยซ้ำว่าเอกสารที่เราเซ็นทุกฉบับเขาแจ้งแล้วว่ามีคดี
อืม
แต่ไม่คดีที่เขาแจ้งเขาไม่ได้บอกผลของคดีไม่ได้บอกรายละเอียดของคดี
อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมที่ต้องสนใจคดีนี้กันเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนของคนบางกลุ่มแต่ว่าอาจจะเป็นบรรทัดฐานให้กับพวกเราทุกคนในอนาคตค่ะทีนี้เดี๋ยวมาฟังกันว่าห้าแนวทางล่าสุดที่แอชตันอโศกเขาออกมาเนี่ยมีอะไรที่เป็นไปได้บ้างข้อแรกคือการซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อยื่นขอใบอนุญาตใหม่อันนี้คือแนวทางที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสองคือเสนอภาครัฐแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องผ่านสำนักงานโยธาของกทมสามเสนอแก้กฎหมายผ่านรฟมสองข้อนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันดูจะเป็นการเสนอแก้กฎหมายให้กับบริษัทเดียวเนี่ยจะทำได้หรือไม่มันจะเป็นธรรมหรือไม่สี่เขาบอกว่าเขาอาจจะประสานเจ้าของที่ดินเดิมก่อนที่จะมีการเวนคืนเนี่ยให้ขอทางเข้าออกรฟมเป็น สิบสองถึงสิบสาม เมตรและห้าอาจจะยื่นคำร้องศาลปกครองให้พิจารณาคดีใหม่ตามกันยาวๆค่ะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกนะคะว่าจะออกมาแฉคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยและวันนี้ออกมาแฉจริงๆพร้อมกับหลักฐานหลายอย่างมาติดตามช่วงหน้าค่ะ